เอา แปดเค เลย ถ้ามันชัดๆเลย ให้เสียวเลย อยากกินเนาะอยากกิน อยากกินอันนั้นอะหน่อไม้ อยากกินหน่อไม้อ่ะ เดี๋ยวต้องหุงข้าวอีกเดี๋ยวเผื่อกินหน่อไม้เที่ยง
ทดลองหนึ่งนาที
ก็มันจะเที่ยงแล้วเนี่ย
ทดลองหนึ่งนาที เนี่ยขยับไปขยับมาให้สั่นด้วยเพื่อที่จะดูว่า ปวดหัวไหมขยับไปขยับมา
เอ้า
แล้วมันแล้วมันสั่นแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ปิดไม่ได้เลย
มันจะสั่นไหมเนี่ยเขาพยายามเคลื่อนไหวเห็นไหม เห็นไหมตลกไหมทุกทีต้องทำมือนิ่งๆนะอันนี้พยายามเคลื่อนไหวเพื่อให้ดูว่าเนี่ย เปิดมาไม่สั่นอ่ะ bye bye กล้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะลง YouTube ชั่วคราว
เขาซื้อมือถือไม่สั่งแล้วเขาก็พาสั่งไปเที่ยวอีก
bye bye